ถ้าแกะพิมพ์ปอนแบบซิลิโคนขึ้นมาปุ๊บเจอตำหนิปั๊บแบบนี้เรื่องปกติค่ะอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เพื่อนจ๋าอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเราจัดตกแต่งหน้าเค้กนะ เราก็หาอะไรมาวางปิดตรงนั้นซักแค่นิดเดียวเองค่ะ เพราะในภาพรวมแล้วเค้กเราก็ยังสวยเนียนกริบเลยนะจะจัดยังไงและยังไม่ได้แกะพิมพ์วุ้นเลยค่ะ เอาละค่ะทยอยแกะดอกไม้กันก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นพิมพ์ดอกแก้วค่ะ เค้กชิ้นนี้เป็นเค้กขนาด1ปอนด์นะคะ ซึ่งพิมพ์จะจัดแบบง่ายๆเลยค่ะ ใช้ดอกไม้หลักแค่ประมาณ 5 ดอกเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบแรกๆเรียกว่าเป็นแบบเก๋ากึกของพิมพ์เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ลูกค้าก็ยังชอบอยู่ค่ะ เรามาทยอยแกะวุ้นออกจากพิมพ์กันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียม ตรงนี้พิมพ์จะทำให้เพื่อนจ๋าเห็นว่าเค้กวุ้นชิ้นนี้ของพิมพ์ใช้อะไรแค่ไหนนะคะ มากน้อยยังไงก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดเขากันค่ะ ในส่วนของใบพิมพ์จะเตรียมไว้ประมาณ 20 ใบค่ะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ส่วนผลเบอร์รี่สีเขียวตรงนี้เบอร์รี่อะไรก็ไม่รู้สีเขียว ก็จะมีอยู่ประมาณเกือบ20 ชิ้นค่ะ ซึ่งเหลือแน่นอน แล้วก็ดอกไม้ขนาดเล็กค่ะ ใช้สำหรับการตกแต่งนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงตัวพระเอกของเรากันก็คือ น้องหมีดึงๆของพิมพ์นั่นเองค่ะ แต่ว่านั่นแหละถ้าทุกคนกวนในอัตราส่วนที่พอเหมาะผงวุ้นละลายดีก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าน้องหมีดึงๆของเราจะคอหักคอพับไปนะ ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นแน่นอนค่ะ ซึ่งสูตรและวิธีการกวนของพิมพ์ก็จะอยู่ในคอร์สสอนแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นลักษณะของตัวดอกที่พิมพ์ใช้นะคะ เค้กวุ้นชิ้นนี้จะเน้นงานเป็นสีชมพู พิมพ์ก็จะใช้สีขาวเป็นไฮไลท์ปลายกลีบแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับชิ้นงานของเรานะ เอาละค่ะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนการจัดกันได้เลย โอ้โอพาเพื่อนจ๋ามาดูใกล้ๆชัดๆกันก่อน สีที่เพื่อนจ๋าเห็นอยู่นี่เป็นสีของวุ้นบ้านครูพิมพ์ค่ะ นี่กระซิบแล้วนะคะ สั่งซื้อไปใช้กันได้นะ เอาละค่ะมาเริ่มต้นการจัดเค้กวุ้นชิ้นนี้กัน พิมพ์ก็จะเริ่มต้นด้วยวิธีการทำงานตามปกติของพิมพ์เลย คือพิมพ์ก็จะ mark จุดลงไปนะคะ mark ตำแหน่งที่จะจัดวางดอกไม้ลงไป ส่วนใหญ่แล้วพิมพ์จะใช้วิธีการตัดตรงบริเวณฐานแบบนี้ค่ะ เพื่อปรับองศาการวางของตัวดอกนะคะ พิมพ์จะไม่ค่อยใช้อะไรมาเป็นตัวเสริมค่ะ เพราะว่างานปอนของพิมพ์นั้นค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วนะคะ เรียกว่าเต็มเต็มปอนไปแล้วค่ะ เสริมอะไรเข้าไปอีกเดี๋ยวก็จะสูงปรี๊ดไปกันใหญ่นะคะ นี่เพื่อนจ๋าก็ดูวิธีการปาดและจัดวางของพิมพ์นะคะ ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเพื่อนจ๋าสามารถนำวิธีการของพิมพ์ไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวิธีการทำงานของเพื่อนจ๋าได้ค่ะ ตรงจุดไหนที่พอจะเป็นประโยชน์ก็เก็บเกี่ยวกันไปนะคะ อะไรที่เป็นข้อบกพร่องเพื่อนจ๋าก็ดูไว้เลย จะได้ไม่ต้องพลาดตามพิมพ์นะ เอาละค่ะพิมพ์ก็จะนำดอกแก้วของเรามาจัดวางลงไป ง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนจ๋าแล้วดูสิพิมพ์ว่าเขาสวยแล้วนะน่ารักมากๆเลยค่ะก็ตอนสมัยที่เริ่มหัดจัดหน้าเค้กไงคะพิมพ์ก็ยังจัดไม่ค่อยเป็นค่ะก็เลยทำอะไรแบบง่ายๆแบบนี้แหละแต่พิมพ์ก็ว่าก็ดีนะคะเขาจะดูพอดีพอดีไม่ได้ล้นจนเกินไปก็ยังไงเพื่อนจ๋าสามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างในการทำงานได้ค่ะซึ่งเค้กวุ้นชิ้นนี้พิมพ์ก็จะจัดให้เพื่อนจ๋าดูจนเสร็จเลยนะคะทำไม่สวยยังไงห้ามเพื่อนจ๋าดราม่าใส่พิมพ์นะส่วนน้องหมีที่เรานำมาจัดวางตรงนี้นะคะเพื่อนจ๋าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาชนิดอื่นที่น่ารักน่ารักได้เหมือนกันค่ะขยับตัวน้องไปให้ชิดๆดอกไม้ด้านหลังเลยค่ะเพราะเดี๋ยวบริเวณตรงนี้พิมพ์จะใส่ข้อความ Happy Birthday แล้วก็ชื่อเจ้าของเค้กวันเกิดค่ะพิมพ์ลืมติดขอบตะกร้าทุกคนจริงๆการติดขอบตะกร้าโดยปกติพิมพ์จะติดตั้งแต่ก่อนการจัดวางดอกไม้นะแต่อันเนี้ยลืมแล้วก็ลืมอยู่เป็นประจำด้วยทุกคนซึ่งพอนำมาติดที่หลังหลังจากที่เราจัดวางตัวดอกไม้ลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะคะแล้วก็ตามคลิปนี้ก็คือพิมพ์ก็แบบว่าขี้เกียจนะทุกคนขี้เกียจเอาดอกไม้ออกแล้วจัดใหม่ไงคะก็เลยแปะแปะมันไปแบบนี้แหละทุกคนใช้นิ้วแตะๆกดๆเขาลงไปนะคะเขาจะสามารถแนบกันได้สนิทเลยค่ะกับตัวชิ้นปอนของเรานะเพราะว่าวุ้นของเราจะไม่มีอาการของวุ้นคายน้ำออกมาให้มันเปียกแฉะเจิงนองนะทุกคนเพราะถ้ามีลักษณะแบบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวขอบตะกร้าเนี่ยมันไหลลื่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเกาะติดกับขอบเค้กของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการกวนวุ้นโอ้มันมีแมลงอะไรกันนี่วิธีการกวนวุ้นไม่ให้เกิดอาการวุ้นคายน้ำเนี่ยพิมพ์ก็จะมีสอนอยู่แล้วในคอร์สเรียนนะคะที่เพื่อนจ๋าหลายๆคนเข้าไปดูกันแล้วพยายามดูแล้วก็เก็บเกี่ยวไปเพื่อเป็นประโยชน์นะเอาล่ะตอนนี้สมมติว่าเสร็จแล้วทุกคนเอ้ยยังไม่เสร็จไหมคะพิมพ์ว่ามันดูโล่งๆไปนิดนึงนะทุกคนคือจริงอยู่บางครั้งเราต้องมีพื้นที่ว่างบ้างแต่อันนี้ก็ว่างไปนะคะก็เอาละค่ะเอาดอกไม้มาตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนะก็ใส่สีสันมันเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องไปมีข้อจำกัดอะไรมากมายนะซึ่งจริงๆพิมพ์น่ะจะโดนลูกสาวดุบ่อยๆว่าชอบใช้สีที่ย้อนแย้งกันไม่ใช่สีที่เข้ากันเลยโดนเป็นประจำค่ะเพราะว่าตัวพิมพ์เองไม่ได้มีทักษะเรื่องการจัดวางหรือว่าการใช้สีนะคะก็นี่ค่ะเอาดอกไม้เล็กๆมาวางไว้เพื่อตกแต่งแบบนี้แล้วก็นำผลเบอร์รี่สีเขียวของพิมพ์มาตกแต่งค่ะตามด้วยส่วนของใบไม้ค่ะเล็กๆน้อยๆแต่งซ้ายแต่งขวาให้เขาแลดูมีความสมดุลทั้งซ้ายและขวานะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบเค้กของเรานะทุกคนว่าเราจะจัดในรูปแบบไหนเติมดอกไม้เล็กๆลงไปหน่อยค่ะแล้วก็ใส่ใบไม้ให้เขาไปอีกนิดนะคะให้ตรงส่วนนี้มีทั้งสีขาวและสีเขียวเอาละค่ะเหมือนจะเสร็จแล้วพอแล้วนะคลิปยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนจ๋าจะเบื่อกันหมดเดี๋ยวบริเวณตรงนี้เราจะมาใส่ชื่อเจ้าของวันเกิดกันค่ะ